ไปไหนดี
รถมา ค่ะรถมา เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไปแล้ว มันไปแล้ว
รถมารถมาเอออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
มันไปแล้ว มันไปแล้ว พี่อาไหม
อืมไปเร็ว
พี่อาไหม
ว้าย เออ รถรถรถ
มามา
อ่ะ
เฮ้ยรถ
เล่นนี่ไง
ไปไป
ไปเร็ว
ใช่แล้ว
โอ้ยรถยางแบนแต่แต่แต่
เฮ้ยเฮ้ย ไป ก้าวดูนักแข่งว่าทำกันเลย
เอา เด็กดื้อนะฮะ ดูพ่อดูพ่อ ให้พ่อเล่นก่อน
ขอเล่นก่อน
ขอเล่นหน่อย พี่หาว่าคน พี่ชอบไปค่ะ
เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น เอาขาขึ้นเดี๋ยวพ่อไปด้วยเอาขาขึ้น
อ้าว น่ารักจังเลย วันนี้ เดี๋ยว ไหนไหน ก้าวมานี่เร็ว
โมจับ
ไปไปดูหมากัน จ้ะไปดูหมากันครับ ดูหมาดีกว่าเว้ย
หมา หมากัน
อืม ดูเขาวิ่ง
ทำไม
น่ารักจังเลยขอจับแก้มก่อนเร็ว จุ๊บโมก่อน
หมา
จุ๊บโมก่อน จุ๊บโมก่อนเดี๋ยวอุ้ม ดูเปล่า ดูเปล่า
หมากินเลี้ยงเนี่ย
ไม่เอา ดูหมาเปล่า
หมากินได้
มาโมอุ้มเร็ว
กินได้
โมอุ้มเร็ว
หมากินได้
มาโมอุ้ม จุ๊บก่อนจุ๊บโมก่อน มาอุ้มมาโอ้
ว้าวน่ารักไหม
หึ น่ารักจังเลย
นี่มันขี่บอสเร็วเนาะ
มานี่ดิ มาปั่นจักรยานดีกว่า
ไม่ได้
ทำปากจูกัน จุบกัน
วันไหน อ๋ออาทิตย์หน้า
ขึ้นนะ
เออ
อืม
แบนแบน บอกว่าย่าด่า อ
ไปืแล้วว่ายาย
ม
กลับบ้านไปกลับบ้านก่อน
บ้านไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหน
ทางไหน หาแม่
ไปหาแม่
จ้า อ่ะ
คุณเธอ
ไป ไป
โอ้ย ฉันเหนื่อยจัง
ไป
ไม่ไปละเหนื่อย
ไป
เหนื่อย
อย่าไปไปนู้นไปไกลนู้น ไปนู้น
โมก็ต้องจับด้วยสิ เหนื่อยแล้วว่า
ไป
พอละ
ไปไป ไป
เป็นเด็กแว้นพอละจุบก่อน
ไป
จุบก่อน น่ารักอ่ะ นู่นยิงย่ายิงย่ายิงย่าดิ ย่าอยู่ไหน ปัง พอแล้ว